ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ มานับเบิ่งครับว่าเพิ่นจะได้จัก ต้นนะครับ หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้น เก้าต้นนะครับ สิบต้นสิบเอ็ดต้นสิบสองต้น สิบสามต้นสิบสี่ต้นสิบห้าต้นสิบหกต้นสิบเจ็ดต้นสิบแปดต้นสิบเก้าต้นยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดต้นครับ ก็นี่ได้ยี่สิบแปดต้นนะครับ อันนี้คือนาดำหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ ความสูงตัวนี้สูงค่อนข้างจะจัดจ้านเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเอาต้นหิมหิมข้างทางนะครับหิมข้าง นะครับบ่ได้ไปเอาตัวงามๆนะครับเอาตัวงามๆก็จะร้ายกว่านี้อีกนะครับ นี่คือข้าวเจ้าหอมเวสสันตระ กำลังจะทำการตัดใบนะครับเพราะเป็นงามโพดครับ แล้ว